สนิทอยู่กับคนรวย ก็พี่นั้นคนไม่รวยก็พี่นั้นคนไม่รวยไม่หล่อไม่รวยสาวจึงไม่มอง ก็พี่มันคนชาวนาก็พี่มันคนชาวนารูปร่างหน้าตาจึงไม่หมดมอง ก็พี่ไม่รวยเงินทองก็พี่ไม่รวยเงินทองสาวๆไม่มองจะหาลำด้วยไปเก็บเงินเดสิกาขึ้นมาแต่งเก็บเงินเดสิกาขึ้นมาแต่งแพงเท่าไหร่บ่ย่างแพงเท่าไหร่บ่ย่าง บ่อยากเงินล้านยูทูบบ่อยากเงินล้าน ยูทูบ เอาขอเสียงคนบางมวลแน่เลย สุดยอด วันนี้นะครับกราบขอบพระคุณ นะครับ สำหรับผู้สนับสนุนหลักนะครับ จากบลองบลำมาให้พี่น้องบ้านเฮา เดี๋ยวมวลได้ซื้อน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับร้านปุ๋ยออนปรียาพาณิชย์นะครับ ร้านถูกดีแม่ลำดวนแปดแปดแปดพร้อมด้วยเฮียป๊อกด้วยนะครับอันนี้คือ ผู้จ้างบอลองบอลำไม่พี่น้องในมวลได้ซื้อน้ำกันนะครับไอพี่น้องได้เอาบุญเดือนซีน้ำกันบุญพเวทฟังเทศมหาชาติน้องพี่น้องเนาะ เอ้า อาจารย์เป็นบุญเป็นงานจังสี่เดี๋ยวลงเฝ้าจากกับอีพออีเมสักวันบัตรนี่นะครับ ไอเมเฮาไปฟังลองฟังลำหลายๆ พิเศษพี่น้องสายบุญเบิร์สุขูสุคน ครับก่อนสิไปนามาหลังเมื่อสิบนิ้วหมอลำไกรสอนต้นแก้วกราบน้อมนมัสการไปยังหลวงพระคุณเจ้านะครับทุกรูปทุกองค์ต่อสองร่องกันลงมา กราบเรียนครับไปยังคุณพ่อผู้นำหมู่บ้านบว่าสิเป็นคุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่ออบตเจ้าหน้าที่ทุกกำทุกฝ่าย ที่จะลืมบ่ได้ในมือนี้ไหวคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เป็นสาธากับผู้ไหวผู้มาบังล้ำบังดีดี ไปทั้งน้องทั้งพี่เฒ่าแก่คุณสารไหวครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกรูปวันเอว่าว่าถือกระยาเป่านินท่า ธรรมดาซี่ข้าก็ย่อมพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมหลงหกคำถึงบ่บาทว่าโตฉลาดเขานั้นผัดแหงเลี้ย เอาเมื่อนี้เป็นบุญเป็นการเป็นงาน นะครับหมอลองหมอลำบ่มียังมาฝากตอนนอกจากเสียงลองเสียงลำพี่น้องเอ้ยนะครับคำอำนวยอวยพรน้องน้องไก่เนาะนะครับเอาให้พี่น้องรับเอาพรนั้นประเสริฐจากหมอลำซะก่อนนะครับว่าเอาหลายเอาจักนิดจักหน่อยนะครับเพราะให้พี่น้องได้ฟังนำนำกันเนาะแม่เนาะ เบื้องหน้าไก่สอนเท่าไหร่ผู้สาว ผู้เบาทั้งศรีสะเกษมาน้ำดีจ้ะ รอป่ะครับ เมียว่าขึ้นใน YouTube อยู่ป่ะแม่ แต่ก็ในดอก อัน สำนักงานปอเพิ่นจ้างมากลางคืนถ้ากลางเว้นอาจจะบ่รอ